สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็เกม LINE Rangers เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็วันนี้ค่ะมีกิจกรรมนะคะ อย่างที่เห็นอยู่นี่เลยนะคะ ก็คือ Friendship Gacha Special Event นะคะ ก็เป็นกิจกรรมใหม่นะคะ ที่มีวันนี้นะคะ สามารถใช้กาชาที่ใช้ Friendship Point เนี่ยแลกนะคะ แล้วก็เปิดสุ่มได้เจ้านก Angry Bird สีเหลืองหรือ Chuck ตัวนี้นั่นเองนะคะ ก็ Friendship Point ได้มายังไงนะ ไปดูกันเลย นี่ Friendship Point ค่ะ ก็ได้นี่ตรงนี้นะคะ อยู่มุมขวาบนนะคะ ที่มีตัว F เนี่ยเห็นไหมมีอยู่ 90 นะคะ แล้ว Friendship Point เราจะได้มายังไงนะ ก็ไปที่เพื่อนค่ะ หรือว่า Friend นะคะ ตรงนี้กดเข้าไปแล้วเราก็จะเห็นว่าเราสามารถกดช่วยเพื่อนได้ เห็นไหม นี่กดช่วยเพื่อนได้นะคะ เยอะแยะเลยนะคะ พอเรากดช่วยฟึบ นี่ค่ะ เราจะสามารถกดช่วยเพื่อนได้ 50 คนต่อวัน เห็นไหมนี่ 50 คนต่อวันนะคะ ตอนนี้ชวนไปแล้ว 22 เอ้ย ช่วยไปแล้ว 22 นะคะ พอกดไปค่ะ 1 คนนะคะ เราจะได้ 40 Friendship Point อย่างนี้นะคะ นี่ แล้วก็กดชวนไปเรื่อยๆค่ะ เป็นเรื่องธรรมดานะ ชวนไปให้หมดเลยนะคะ พอได้ Friendship Point มาแล้ว นี่มันยังไม่ขึ้นเห็นไหม แล้วเราจะเอา Friendship Point นี้ได้ยังไงนะคะ ก็นี่ค่ะ ไปที่เมลเนี่ย ที่อยู่ตรงนี้นะ กระเป๋าเมลเราเนี่ย นี่กดเข้ามาก็จะเห็น Friendship Point เยอะแยะเลย เห็นเปล่า กด Accept all เลย ได้เพียบเลย นะคะ ได้แล้ว Friendship Point ปิดไปก่อน ตอนนี้ได้ Friendship Point มาแล้ว เห็นไหม มันไม่ชัด 1,990 มันไม่ชัดช่างมันเถอะ <laughs> โอเค เราได้ Friendship Point มาแล้วนะคะ ก็กดไปที่กาชาเลยค่ะ นี่มันอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ก็ใช้ Friendship Point 100 นะคะ ในการกดสุ่ม 1 ครั้งนะ ก็เราจะมีสิทธิ์ได้เจ้านกเหลืองตัวนี้ไหมนะ ตอนนี้ก็มีอยู่ 1,990 ใช่ไหม แสดงว่ากดได้ 19 ครั้ง ถูกไหมคะ อ่ะ เราไปดูกันเลยว่า 19 ครั้งนี้นะคะ เราจะได้อะไรบ้าง <laughs> จะมีดวงกับเขาไหม กดเลย ขอสคริปต์ 1 จ้ะ <laughs> ดูจากดวงแล้วเนี่ย น่าจะกินแห้ว <laughs> สำหรับใครที่พลาดนะคะ ช่วงฆ่าหมูแล้วได้นกอ่ะ เพิ่งหมดไปวันนี้แหละค่ะ แล้วก็ต่อด้วยกิจกรรมนี้นะ ใครที่พลาดเนี่ย ก็สามารถมากดสุ่มได้นะคะ ยังสามารถมีโอกาสที่จะได้เจ้านกเหลืองอยู่นะ แต่กูรู้สึกว่า มันได้ยากมากอะ หรือฉันดวงซวยวะ เอ้ย ได้แล้ว เป็นไงล่ะ ได้นกเหลืองมาแล้วจ้า วิววิววิว <laughs> หนึ่งตัวแล้วนะคะ มาดูว่าจะได้กี่ตัว นี่หวังถึงขนาดกี่ตัวเลยเหรอ ได้ตัวหนึ่งก็บุญแล้วนะเนี่ย เรากดได้ 19 ครั้งนะคะ มาดูว่า <laughs> จะได้กี่ตัว นี่ได้ไปตัวหนึ่งแล้วนะตอนนี้ โห และตัวที่ได้เนี่ยก็ดาวเยอะมาก จนน่าเก็บมาก <laughs> วงเล็บประชด หมดแล้ว โอเค 19 ลูกนะคะ ก็ได้ เจ้านกเนี่ยมา 1 ตัวเท่านั้นเอง <laughs> ดวงมันไม่มีนะ หมดและดวงอะ โอเค ก็กดให้ดูแค่นี้ละกันนะคะ สำหรับใครที่อยากได้นะ ไปลองกดกันดูเอาเองนะคะ เจ้านกเหลืองเนี่ยมันก็เป็นหน้าตาเงี้ย เด้งดื๋ยๆๆๆอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าพอดีกุ๊กได้มาจากช่วงกิจกรรมก่อนหน้านี้มาแล้วนะคะ ก็นี่เลย stat ตัว master นะคะ หรือว่าเลเวลเต็มแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็ มันดีตรงที่มันใช้ผลึกในการเรียกน้อยมากนะคะ ทำให้โหลดไวมากนะ ก็ใครที่อยากได้นะคะ นี่เลย 3 วัน นะ หมดเขตวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้แล้วนะคะ มีเวลา 3 วันนะคะ รีบๆมากดกาชา Friendship Point กันละกันนะจ๊ะ วันนี้กุ๊กกูก็ลาไปก่อนขอขอบคุณทุกคนที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายจ้า